เสร็จครับกะเพราสามชั้น แซ่บๆหอมๆพริกแห้ง เมนูต่อไปก็กะเพราสามชั้นครับ ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่พริกเลยครับกระเทาห้อนแล้ว สูตรพริกแห้งนี่แหละสูตรโบราณ ใส่หมูลงไปเลยครับ ส่วนน้ำมันนิดนึงครับน้ำมันหน่อยเพราะว่าผัดหลาย นิดหน่อย พริกแห้ง มันหยิบเพิ่มความหอมครับพริกแห้งมันคือพริกสด ก็แซ่บกว่าครับ ผัดไปเรื่อยๆน้ำมันก็จะออกมาเรื่อยๆครับออกมาทีละน้อยทีละน้อยให้เวลาหมูมันหดตัว ครับหมูเริ่มเซตตัวแล้วครับปรุงเครื่องเลยครับซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรม น้ำตาลตัดรสนิดนึง ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ผงปรุงรส ปลายช้อนผัดให้เครื่องให้เข้ากันนะครับ เติมน้ำซุปครับ เกลือจะหน่อยก็เติมน้ำซุปลงไปนิดนึง อ๋อมันเป็นน้ำข้นๆจังหน่อยครับแต่พันแห้งๆก็แซ่บ ทิ้งรสครับ ผัดอีกจังหน่อยก็ค่อยหมูมันเริ่มสุกอีกจังหน่อยก็ค่อย ใส่ใบกะเพราครับเดี๋ยวก็สุกครับ เติมซีอิ๊วขาวนิดนึงสุดท้ายแล้วครับใส่ใบกะเพรา หลายๆหอมๆ กะเพราสามชั้น เสร็จครับกะเพราสามชั้น แซ่บๆหอมๆพริกแห้ง